Signature เบอร์เจ็ด
มั่นใจ รอเลยก็เทยบอก เค โอ แปลว่าอะไรอ่ะ
โควิไง
โถุย เราก็จะว่ากู
โควิครับโควิ
นามสกุลเหรอ
นามสกุลโควิ
เฮ้ยไม่เร็วมา จริงเหรอเนี่ย โอ้ไม่น่าเชื่อเลยอ่ะ
หนืดๆหน่อย
ภูมิใจว่ะ ฝึกมาเรียนมากี่กี่กี่เดือนกี่ปีเนี่ย
ๆเริ่มเรียน ตอนต้นเดือนสิงหา ถึงบัดนี้ต้นเดือนธันวา มามั่งไม่มามั่ง
มากับปีกระปอยนึกจะมาก็มานึกจะไม่มาก็ไม่มา
ไม่ใช่เวลาที่จะว่างมา
อ๋อแล้วไป พูดอะไรเลยมาไม่มาบ้าง
<laughs> มามั่งไม่มามั่งเพราะว่าเวลาว่างไม่ค่อยมีอาจารย์ไม่ค่อยมีเวลาว่างสอน
อืมปากดีเวลา
<laughs> คอยจะคอยจะป่วยอยู่เรื่อยเลย
โอ้คนมันไม่สบายคนมันแก่แล้วเดี๋ยวว่าเดี๋ยวเดี๋ยวสักวันจะเอาเอ่อโรคตาแดงติดเดี๋ยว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 
ฉะนั้นจำไว้เลยครับทีหลัง ถ้าเป็นไปได้อย่าแก่
โอ้ยอยากแก่ห้ามยากมากนี่ อ่ะขอบคุณมาก